สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านรีโนเวทใหม่นะคะ ตำบลหารแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ 75 ตารางวาค่ะ ขายเพียง 1.69 ล้านบาท หลังนี้ประเมินได้ประมาณเกือบ 2 ล้านนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ทำประตูเข้า 2 ทางนะคะ ประตูเข้าด้านหนึ่งเป็นที่จอดรถค่ะ หลังนี้ห่างจากเส้น 108 เชียงใหม่หางดง 7 กิโลนะคะ มาทางเส้นโรงเรียนนานาชาติเกต สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมได้ที่เบอร์ 0801268565 ค่ะ หรือ LINE ID sawasdee289 นะคะ ขนาดบ้านพอดีกับเนื้อที่ค่ะ พื้นที่ด้านหลังกับด้านข้างจะไม่ค่อยเหลือแล้วพื้นที่ ที่เหลือจะเป็นเฉพาะส่วนหน้าบ้านนะคะ ภายในบ้านค่ะ นี่ 1 ห้องนอนค่ะ ในห้องนอน ในส่วนหน้าบ้านนะคะ มีห้องน้ำกลางบ้าน อันนี้ห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ อันนี้เป็นส่วนห้องครัวที่ต่อเติมออกมานะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอีก 1 ห้อง